เจอกันอีกแล้วนะครับในช่องสวนวิถีเราวันนี้อากาศดีไม่มีแดดเลยครับกำลังลมเย็นสบาย ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมา เก็บผลผลิตที่เราทำเอาไว้คือ ปุ๋ยใบไผ่หรือว่าดินขุยไผ่นั่นเองไปกันเลยครับ เอานะครับเพื่อนๆตอนนี้ เรามาเก็บเกี่ยวผลผลิตที่เราทำเตรียมเอาไว้เราจะไม่ค่อยเราจะไม่เอาด้านบนนะครับเราจะเอาที่อยู่ข้างใต้อย่างเดียวเลยนะครับที่มันเปื่อยๆนะครับ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยเปื่อยๆแบบนี้เลยนะครับที่เราจะเอาไปใช้ผสมกับดินสำหรับปลูกต้นไม้เก็บใส่ถุงกันเลยครับมา โอเคครับเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองใครอยากได้ก็ทักกันมาเลยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ